การขับพดแข่งขัน เข็นเขี้ยวกลางสนาม
อยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ เร็วจะมาดู
อยู่ที่ ช้างน้อย
รีวิวทั่วไทย
ช้างน้อยรีวิวทั่วไทยวันนี้อยู่กับช้างแล้วก็ช้าง
ช้างจะมาดูการชนช้างแสงสีเสียงที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่ดอนเจดีย์
สมัยก่อนหนูเกิดเป็นช้าง
อ่ะสมัยก่อนหนูเกิดเป็นช้างโอเคนี่คือเราได้ตั๋วมาละใบละร้อยนะวันนี้เราดูวันที่ยี่สิบมกราคมหกเจ็ด
ที่สมัยก่อนหนูเกิดเป็นช้างไอ้ไอ้ในไอ้ในช้างก้านกล้วยอ่ะ
อ่ะ
ที่ขามันเอาไปยัดก้อนหินเนี่ย
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันไปเข้างานกันเลยไป ไปเข้างานกันนี่ช้างทรงเครื่องเลยเห็นไหมช้างที่ไปแสดง
ให้อาหารมันไปแล้ว
อ๋อช้างให้อาหารเขาไปแล้วเนาะช้างใจดีจังเลย
หนูให้ไปหมดทุกตัวแล้ว
โอเค
พอดีตั๋วเพิ่งจะบัตรมานะครับ ร่วมกันรำลึกนึกถึง
อ่าซื้อบัตรได้แล้วสองใบเรากำลังเดินเข้ามาดูในงานแสดง นี่เรากำลัง หาที่นั่งบนอัศจรรย์ว่าเราจะนั่งตรงไหน นู่นล็อกกลางลูกไป
มันเป็นดาบดาบเหล็ก พอถูกันแรงๆมันมันจะเกิดไฟ มันเอาก้อนหินสองอันมาถูกันอ่ะ เกิดไฟฟ้า
ท่ามกลางการประจันวิ่งเตลิดฝ่าม่านฝุ่นที่ตลบจนมัวไปทั่วทิศ ตรงดิ่งเข้าไปสู่กลางสมรภูมิเลือด
ไม่ยังไม่ได้เล่น
โดยที่แม่ทัพในกองของไทยและไพร่พลทหารตามไปไม่ทัน
ไปเถอะ
เมื่อฝุ่นจางลง สมเด็จพระนเรศวรก็ทรงตระหนักว่า ที่ตกอยู่ท่ามกลางอุ้งหัตถ์มัจจุราช ยากขัดขืน พลแม่นปืนของพระมหาอุปราชาโอบเรียงเล็งกระชับ แม่ทัพหงสาวดีชูดาบขึ้นสั่งเตรียมยิงทันที เตรียมยิง
เอาแล้ว
เสี้ยววิกฤตนั้นแทนที่สมเด็จพระนเรศวรจะหวั่นเกรง กลับไสช้างส่งตรงไปยังพระมหาอุปราชา พร้อมกับร้องท้ากระทำยุทธหัตถีทันที พระที่พระผู้ผ่าน พบอุดดมเฮย ไปชอบแค่ยืนหยุดร่มไม้พเยอเกียรติไว้แห่ สืบกว่าสองเราไซ สุดสิ้นรือมี พระมหาอุปราชา เมื่อถูกร้องท้าจึงมีทิฏฐิมานะ หมายจะปะทะบารมีให้ปรากฏผลแจ้ง
เรา จะกระทำยุทธหัตถี กับพระนเรศวรให้สมเกียรติขัตติยะ
ทันใดนั้น พระมหาอุปราชาก็ทรงขับช้างพลายทัชกร ตรงออกมาชนกับพระยาชัยานุภาพ และช้างส่งทั้งคู่ ต่างตรงเข้าโถงแทงกันทันที
ดีนะไม่ตกใจ
สองโจรสองจูจ้วงบำรุง สองขัตติยนักหนา วานขับคดแข่งขัน เข็นเขี้ยวกลางสนาม